ครับ ได้ มื้อนี้มาซ่อมเครื่องซักผ้าบ้านโพนก้างปลาครับ มากับไทยมีเมิดคือเก่านะครับ เดี๋ยวข้าเจ้าเพิ่นจะลองให้เบิ่งนะครับผม มาพามาปั่นเบิ่งนะครับ น้ำมันไหลบ่ยอมหยุดนะครับผม
เย็ดเป็ด
บาทเดี๋ยว
กว่าบาทนะ
มาจอบเบิ่งกันนะครับ บาตาเนี่ยนะครับ เครื่องกำลังซักผ้าแป๊บนึงนะครับ ช่วงแรกน้ำบ่ทันลงไปแต่น้ำบ่ทันออกเด้อ น้ำไม่ทันออกนะครับ มาเบิ่งนะ นะครับ เอา เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนน้ำมันเข้าซะก่อนเนาะ น้ำมันจกลงก่อน ว่าน้ำมันจะค้างไหม ว่าน้ำมันจะค้าง ถ้าน้ำร่วงเลยแสดงว่ามีแนวตันแน่นอน
ใช่ไหม
เออ มีแนวตันครับ
เพราะว่าเขาไม่อ่านหรอก เราอุตส่าห์บอกว่าอย่าทิ้ง อย่าอะไร
เออ มันจะมีแนวอุดตัน แต่ตัวนี้มันซักผ้าเสร็จเรียบร้อยเนาะ
ต้องรอ
น้ำลงมา ตอนนี้น้ำลงไปแล้วนี่ เนี่ย น้ำลงไปแล้วนี่
เนี่ยมันออกนู่นหรือเปล่าแค่นั้น
เออ แล้วเขามาทาเบิ้งบัดนี้
ข้างหลังนู่นค่ะ
ฮะ
น้ำไหลออก
ค่อยถอดออกล่ะ
อ๋อ ถอดออกแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร
นี่ออกแล้วนี่
โอเคค่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เออ แค่จะรู้ว่าน้ำไหลออกตลอดเวลา นี่ครับ
ถ้าไหลออกก็คือมีอะไรตันใช่ไหม
แม่นครับ มีอะไรตัน มันมีแนวตันอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปแก้ ผมจะแกะด้านฝาหลังแล้วผมจะไปคว้า มีแนวตันอยู่นะครับ ผมไปแก้นะครับผม โอเค
แต่คนนึงเอาผ้าที่เป็นนุ่นนั่นไหม
โอ้ <laughs> บอครับ เออ นี่มันยังไปขวางเมื่อกี้นี่
ดังกิ้งเมื่อกี้
เออ ดังกิ้งอะ
เหรียญหรือเปล่า
คล้ายๆ
หรือว่าเหรียญนั่นแหละ
คล้ายๆ กิ๊บนะ
เหรอ กิ๊บ
กิ๊บหนีบผมนี่นะ
ใช่ไหมคะ
เออ มันขวางอยู่นี่
อ๋อ
เมื่อกี้นี่ผมดีดตึ้งออกมา เดี๋ยวหาผมเด้อ
ได้ยินเสียงดังแก๊กอยู่ร่วงอะไรร่วงทุกอย่าง
เออ ดังแก๊ก คล้ายๆ กิ๊บนี่แหละ ดังปึ้งลงไป
นั่นแหละ นั่นแหละ
แต่มันดอนไม่ใช่ล่ะ อันนั้นแหละครับ คา
โอเค ออกแล้วนะ
ออกแล้ว ออกแล้ว ออกแน่นอนครับ คล้ายๆ กิ๊บนี่แหละ กิ๊บหนีบผมนี่นะ
สาธุสกาด
เออ เดี๋ยวผมจกเจือก่อนเด้อ นะครับ มีเศษอย่างสักอย่างครับ ขวางนะครับ ขวาง นี่ครับ ตอนนี้หลังจากที่ผมเอาเศษคล้ายๆ กิ๊บนะครับ ออกแล้วครับ ตอนนี้ก็ลองเครื่องซะก่อนนะครับ ปล่อยน้ำเข้าไปซะก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งช่วงที่น้ำไหลนะครับ ปกติแล้วน้ำต้องบ่ไหลนะครับ นี่ครับ น้ำบ่ไหลนะครับ นี่ น้ำบ่ไหลบ่ออกนะครับ ปกติคือตอนแรกมันเข้าไปขวางทางลิ้นวาล์วนะครับ มันก็เลย น้ำก็เลยไหลตลอดเวลานะครับ ตอนนี้ก็คือรอมันใช้งานได้ปกติจากเมื่อนะครับ ก็ถือว่าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รอให้มันใช้งาน มันซักได้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวรอก่อน มันสิค่ำแล้วนะครับ นี่ มาก็ได้ เออ ได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับผม โอเค ใช้งานได้แล้วครับ อันนี้คือลองเฉยๆนะ ผ้ามันหลาย คือมันซักงาน มันทำงานได้แล้วก็โอเคนะครับ จบคลิปแค่นี้ครับผม เจอคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ไปกันเลยเจเด้อ เมือกันเด้อ
ค่ะ ค่ะ
ครับ ครับ